บทไตรสรณคมน์ ใจความสำคัญ บทไตรสรณคมน์ที่จะสวดต่อไปนี้ เป็นบทสวดขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ คือเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวในการดำเนินชีวิต ผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต้องการแสดงตนเป็นชาวพุทธ ในฐานะที่เป็นอุบาสก อุบาสิกา หรือเป็นนักบวช ต้องเปล่งวาจารับไตรสรณคมน์นี้สามคำรบ ต่อหน้าพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์ อานิสงส์ผลดีที่เกิดจากการสวด หนึ่ง ได้เข้าถึงความเป็นชาวพุทธอย่างเป็นทางการ สอง ได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัย สาม อยู่เย็นเป็นสุข สมหวังรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. คำแปล ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก คนโบราณนิยมนำหัวใจของไตรสรณคมน์มาบริกรรมเป็นคาถาประจำตัว ใช้ในทางแคล้วคลาด ป้องกันภัยอันตราย เมตตามหานิยม ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง หัวใจของไตรสรณคมน์คือ พุทธะ สัง มิ